สวัสดีครับ พบกับสมถุยบอลสเต็ปกันอีกแล้วนะครับ บอลเต็งบอลสเต็ปทีเด็ดวิเคราะห์บอล วันนี้นะฮะ สมหยิบฟุตบอลมา สาม คู่นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาวิเคราะห์กันคร่าวๆให้ฟังนะครับ วันนี้มาแบ่งครับก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้สมกันด้วยนะจ๊ะ คู่แรกนะครับ ไอ เค บาเก้พบกับแซนไวเคนในเวลาเที่ยงคืนครับ คู่ต่อมาครับคิมซอนซังมูนะครับพบกับซอนบุกฮุนไดนะครับในเวลา ห้าโมงครึ่ง และวาเบิร์กนะครับพบกับอันซิเกนนะครับพบกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ ดูกันที่คู่แรกนะครับ ไอ เค บาเก้นะครับพบกับแซนไวเคนนะครับคู่นี้นะครับอยู่ที่ราคาเสมอนะครับโดย ไอ เค บาเก้นะครับเปิดบ้านให้กับแซนไวเคนนะครับคู่นี้นะครับสมให้ไปทางที่แซนไวเคนครับ คู่ต่อมาครับคิมซอนซังมูนะครับพบกับซอนบุกฮุนไดนะครับโดยคิมซอนนะครับเป็นฝ่ายเปิดบ้านให้กับซอนบุกฮุนไดนะครับ โดยราคาเปิดอยู่ที่เสมอนะครับคู่นี้นะครับสมให้ไปซอนบุกฮุนไดนะครับสำหรับคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับมาเร็วไปเร็วครับระหว่างอา ระหว่างวาเบิร์กนะครับพบกับอันซิเกนนะครับพบกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับ คู่นี้นะครับ วาเบิร์กนะครับเปิดบ้านให้อันซิกเทนนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ คู่นี้นะครับสมให้ไปที่วาเบิร์กนะครับสำหรับคู่นี้ ก็มาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับฟุตบอลสามคู่นะครับเพิ่มเติมนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปหรือตัวเน้นติดดาวนะครับหรือยังไม่เข้าร่วมกลุ่มกับสมนะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ แอท เอส ที ห้าหก หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับ แอท เอส ที ห้าหก นะครับ และใครอยากฟังการวิเคราะห์บอลอย่างละเอียดนะครับหรือโปรแกรมบอลนะครับสามารถติดตามได้ที่ playlist หรือคลิป short หน้าช่องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ